ประตูบานเลื่อนสลับนะคะ บานนี้เป็นงานแต่งลูกฟักสีขาวอย่างนี้นะคะ แล้วก็บานนี้จะเป็นงานล็อกภายในค่ะ มือจับข้างนอกจะเป็นแบบครึ่งวงกลมสวยงามค่ะ อันนี้จะไม่ได้ใส่กุญแจนะคะ เพราะลูกค้าจะใช้การล็อกภายใน ลักษณะงานเรานะคะ ชุดนี้เป็นสีขาวข้างในก็จะใส่เหล็กค่ะ เสริมเหล็กทุกบานที่เราทำนะคะ แล้วก็มาดูการเชื่อมงานค่ะ ดูขอบนะคะ ขอบงานนะคะ เรียบร้อยนะคะ งาน ยางเรียบร้อย แล้วก็อันนี้คือ ตัวปิดสกรูงานเราจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้ามีฝนสาดเข้ามาจะไม่เข้าบ้านนะคะ งาน ก็คือของเราจะมีรูระบายน้ำ เดี๋ยวค่ะข้างนี้จะล็อกภายในนะคะ โอเคอ่ะ เข้ามาดูตัวระบบระบายน้ำของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ช่องเนี้ยจะเป็นช่องระบายน้ำถ้ามีฝนสาดเข้ามาน้ำที่จะไหลในรางเนี้ยก็จะระบายออก แล้วก็ของเราตรงเนี้ยจะมี ที่ปิดรูระบายน้ำนะคะ ตัวบานลักษณะการใช้งานจะเลื่อนได้ทั้งสองบานนะคะ แล้วก็ล็อกได้ทั้งสองที่ค่ะ จุดล็อกบานขนาดไซส์ประมาณ2 เมตร มาตรฐานเราก็จะให้จุดล็อก1จุด 2จุด 3จุด 4จุด เวลาล็อกนะคะ มันแข็งแรงนะคะ แข็งแรงค่ะ ของฝั่งนี้ก็มีจุดล็อกเหมือนกันนะคะ เท่ากัน ก็คือ4จุดเท่ากัน ลักษณะงานก็ ความแข็งแรงนะคะ ได้นะคะ นี่คือลักษณะของบานเลื่อนค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นมือจับที่เรียกว่า pop-up นะคะ จะเป็นแบบหลบมุ้งถ้าลูกค้าที่ต้องการติดตั้งมุ้งจะต้องใช้มือจับแบบนี้นะคะ เนี่ยเวลามีตัวมุ้งเราจะเสียบเข้าตรงนี้ค่ะจะไม่ติดมือจับตรงนี้นะคะ สามารถติดตั้งมุ้งได้ ลักษณะการใช้งานลื่นไหลนะคะ ไม่สะดุดนะคะ มันเลื่อนสลับ แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานค่ะ งานมีรับประกันหลังติดตั้ง1 ปีนะคะ มีทีมช่าง service ให้1 ปี